น้องทายแล้ว สวัสดีครับครับมื้อนี้บ่าววีนะครับมาสูบปลาพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเบิ้งป่าบ่อนสิตึกสะดุ้งเอาปลาซะก่อนนะครับถ้าเก็บทีเดียวบ่ได้มันสิตาย มาลุ้นว่าผมสิยกสะดุ้งขึ้นบ่พี่น้องเบิ่งว่าลุ้นบ่ได้หรือบ่ได้เดิ ลุ้นว่าสิยกสะดุ้งขึ้นบ่ โอ้ย แค่ใส่ขี้ตมอีหลีตัวนี้ โอ้น้ำออก
น้ำแตกเลยวะ
สั่งเจ้าก็นานแล้ว ไปตักออกปลาเท่านั้นเนาะ
แม่
มันอยู่ทางใต้เด้อ
พอ มันอยู่ใต้สะดุ้งนี่นั่นเธอ
มันอยู่ทางใต้อย่าเป่าโยกอย่าเป่าโยกมันอยู่ทางใต้
แต่ว่ามันกำลัง ปลาอีหยัง
ปลานางฟ้าบ่พี่
ปลาหา
มันอยู่ใต้อย่าเป่าโยกตั้งเดี๋ยวก่อน มันบ่ทันได้กลายสะดุ้งมาเด่น
มึงจะมาเข่าสะดุ้งกูเด้อตอนนั้นกูว่าเอา
<laughs>
ง่ายคักง่ายเนี่ย
ปลาดุกบ่
บัว
ปลาบึก
ปลานวลจันทร์บ่พ่อ
ฮะ
ปลานวลจันทร์
ตัวนั้น
เออส่วนเอาก้อนบ่ เอาวิ่งอยู่ใส่วิ่ง เดี๋ยวสิไปส่วนเอาปลาใหญ่มาให้เบิ่ง
เขาปั่นยามสิแล่นนี้ว่าเป็น
<laughs> ส่วนกับส่วนมือเดียวคนนี้เดี๋ยวนี้พอ แต่ว่ามันอยู่วะนั่น ได้เสยพอปลานวลจันทร์อีหลี
ใหญ่คักใหญ่คักใหญ่เนี่ยใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ปล่อยบ่ตัวนี้
ฮะ
ปล่อยใส่อ่างอันปล่อยใส่นั่นกระตั้งปล่อยลงน้ำเลย
ปล่อยใส่กระสัง เดี๋ยว
ครับมันดิ้นเลย
ด้วย
แย่งลงเห็นบ่ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เอาไปก็ไม่สิตาย
ไป
สิเอาลงใส่กระสังไว้
เดี๋ยวว่าแช่น้ำมันปวกกินนะ
คาดนะบ่พอ
นั่น
ยกออกไปพี่ พ่วนแล่นออกเสย สะดุ้งเจ้าขาดแท้แน่นอน
ย้อนไปย้อนไปจับสิ ย้อนไปย้อนไป
ปานนวลจันทร์ต้นน่ะพ่อ เอาคือปล่อยตัวนั่นไป มันก็แล่นดีแต่ว่า แม่ ไปเมืองไกลๆพี่น้อง
นี่ครับปิดกล้องให้นะ
ปิดอันแดงๆนั่นปะ
แม่นปิดอันแดงๆ